วิชาเรียนในฝัน วิชาเล่นเกมวันนี้เรามีงบเติมเกมให้ไม่จำกัด ไม่จำกัด ยังกับฝันไป เริ่มค่ะ นี่ต้องเป็นบททดสอบแน่ๆแม่บอกว่าห้ามเติมเกม เราจะไม่เติมเกม เราจะไม่เติมเกม โทรศัพท์ใหม่เรา เครื่องแรงจัด หน้าจอคมชัดระดับร้อยเค อ้าว แบตหมดเร็วอะไรเนี่ย เครื่องเล่นเกม แบตต้องพร้อม เน็ตต้องพร้อม ตกค่ะ ตก ส่วนอีสึได้ที่หนึ่งค่ะ ที่หนึ่งง่ายจัง เย็นนี้รีบไปอวดแม่ดีกว่า วิชาซื้อของเซเว่นวันนี้ เรามีงบให้คนละ หนึ่งพัน บาท ฮะ นี่มันสวรรค์ชัดๆ จะเหมาขนมให้ครบทุกชิ้นเลย ตอนเราไปญี่ปุ่นนะ มีของอร่อยกว่านี้อีกดูไหมซื้ออะไรก็ได้เริ่มค่ะ อ้าวไปไหนกันหมดอะเอาไปอย่างละหนึ่งชิ้นเลยดีกว่า แม่บอกว่าห้ามซื้อเยอะ อันไหนดี อันนี้ละกัน ไหนได้อะไรกันมาบ้างคะ หนึ่งชิ้น ตกค่ะ ฮะ อะไรกันน่ะ อีสึได้มาเยอะมาก ได้เต็มค่ะ ฮะ ได้เต็ม ง่ายจัง ใครอยากให้มีวิชานี้ที่โรงเรียนก็ติดตามเลย